โว้นี่ไง สมบัติแห่งขุนเขาขี้ชะมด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 
นี่แหละฮะคุณผู้ชม
สิ่งที่ผมตามหามาตลอดวันนี้จะกินแล้วนะครับ
คือมันขึ้นไง
กินแล้วเป็นผมไม่ร้อนตามหามาตลอดวันเลย
พกที่สามแล้ว ใครมาก็ส้มตำ
ไปก็ได้
แอลดีเพื่อนเนี่ย แอลดี
อันนี้โซโล่เองนะไอ้เล็กอะ
เฟรมเนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างครับตอนนี้
ทำกาแฟชะมด
ข้อดีของมัน
ชะมดกินกาแฟเข้าไป ในระหว่างที่กินเนี่ยก็ดูดซึมโปรตีนลงไปทำให้ไม่ขม
แสดงว่าถ้าไม่ขมรสชาติมันยิ่งดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องใส่น้ำตาล แล้วมันก็มีกลิ่น
แน่ใจกินได้แน่เลยเนาะ
กินเฉพาะของชะมดคาเฟอีนก็น้อยลงคนที่กินกาแฟแล้วใจสั่นเนี่ยก็กินได้ครับปกติกาแฟทั่วไปโล300 400แต่ถ้ากาแฟชะมดละ50,000ถึง100,000ครับ
เรื่องของลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ดูท่าทางนี่เหมือนมืออาชีพเลยเนี่ย
โบราณขนาดไหน
ก็เป็นแบรนด์รถหรู สั่งทีก็สั่งหลักล้านขึ้นนะครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Blue Gold
มันเป็นชื่อนกพันธุ์หนึ่งครับนกแก้วมาคอ
คือนอกจากชะมดแล้วที่นี่เลี้ยงสัตว์อื่นด้วย
ใช่ครับ มีม้า แล้วก็มีหมู มีวัว ที่เน้นหลักๆก็คือม้านะครับ เลี้ยงเพื่อส่ง
สุดยอดสุดยอด
ออทิสติกเพื่อฝึกสมาธิพัฒนา
เลี้ยงชะมดเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวต้องเลี้ยงผม
ลงเลยลงเลย ลงเลย น้ำสะอาด
เลยศึกษาว่าจังหวัดนคร
น้ำประปาน่ะ
ทำธุรกิจอะไรได้บ้างที่หนึ่งก็คือ
ไอ้ดอนมันจ้องกันมือละ
บาร์ได้โดยไม่เสียภาษีศึกษา
เมียโทรมาอย่างวะ
ของเขาเนี่ย
เมียแม่งบอกมาครับเห็นกระบาด
แต่ในไทยเนี่ยยังไม่มี
กรรมวิธีอะไรที่ทำให้เกิด
สองเท่านี่อย่างไรเนี่ย
มาก็ต้องตัดแล้วก็
พูดเรื่องมงเรื่องเมียเนี่ย
วัวพันตัวดำฟัน
ต้ม คนกินกันว้าว
รายได้ไปดัง นังดีประเภทหนึ่งโอ้แม่กล้องกันนะต้นเลยเนี่ย5 ถุง เพื่อจากสุบินมาบ่ะ จากสุบินหน่อย
อันนี้ส่งให้อาจารย์สุบินดูหน่อย
โอ้ยสุบินคิดถึงสุบินคิดถึง
มีก้าสาวๆคิดถึงสุบิน
แซ่บม่วงม่วง
รอหน้ารอตาเห็นไหมครับ
บ้านไหนไม่ใช่วะ ลูกข้างหลังไหน เอามา ข้างหลังแม่จะไปไหนลูก
ไปนะไปเยี่ยวไป
หาเรื่องการเจ็บป่วยของชะมดนะครับหนาว ความท้าทาย ต้องเจอ
ทำไมเฟรมที่จะมาเรียนใน
เจอเพื่อนอาจารย์เจออะไร
รถเมล์รถเมล์ มีรถเมล์ด้วยเหรอ ยอดยอดเลย รถเมล์ขอนเวียง
ขึ้นรถเมล์ปิ๊กบ้านดีกว่าปลอดภัยดี
ติดแอร์ต่างหาก
ติดแอร์ต่างหาก
เดี๋ยว นี่ขึ้นรถเมล์ครับ
เดียวไข่เว้ยมันไปขึ้นป้าขวัญเนี่ย แค่เดียวเหลือไว้
ขอเรียนขอลูกไปหูเด็ก
ลุงไม่อายใคร
ลุงเมาแล้ว
ลุงเมาแล้วลุงไม่อายใคร
ที่ประสบความสำเร็จ